ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับคู่ ฮาเตนะครับสปอร์นะครับพบกับ กิริซันนะครับสปอร์นะครับ คู่นี้นะครับเตะกันในเวลานะครับ 2 ทุ่มตรงนะครับของค่ำคืนนี้นะครับและเซียนเหลานะครับจะมาแจกทีเด็ดบอลนะครับไปในคลิปนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับเป็นของทางนะครับกิริซันสปอร์นะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับแม้ว่าเกมนัดล่าสุดนะครับจะเพิ่งแพ้มา แต่ถ้าดูนะครับจากฟอร์มภาพรวมนั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเกมในลีกนะครับ6เกมหลังสุดนะครับพวกเขา เก็บชัยมาได้นะครับถึง4เกมด้วยกัน และเกมลีกในภาคนะครับ3เกมหลังสุดนะครับพวกเขาเก็บชนะรวดมาได้นะครับทั้ง3นัดขณะที่ทีมเยือนนะครับ ฮาเตนะครับสปอร์นะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับก็ต้องบอกว่า ฟอร์มดูแผ่วลงไป จากในช่วงก่อนนะครับทำหน้า นี้อยู่เยอะนะครับ เพราะนะครับเกมในลีก5เกมหลังสุดนะครับพวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่ เกมเดียวเท่านั้นนะครับและแพ้ถึง4เกมด้วยกันและเกมนี้นะครับฮาเตสปอร์นะครับ เองพวกเขานะครับจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับที่มองว่าไม่ได้ดูเป็นงานที่ยาก ไม่ได้ดูเป็นงานที่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะถ้าเทียบนะครับกันดูจาก ฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับของ2ทีมนี้กันดูต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างกิริซันนะครับสปอร์นะครับที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดู ดีกว่านะครับบวกกับ สภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ของพวกเขานั้นนะครับก็ถือว่าสภาพทีมดูพร้อม รบกว่าทางด้านทีมเยือนอีกด้วยทำให้เกม นี้นะครับเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับกิริซันสปอร์นะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านนะครับเก็บ3แต้มได้ในเกมนี้นะครับมองว่ามีความเป็นไป ได้ที่สูงกว่านะครับเกมนี้นะครับเห็นควรเลือกเชียร์นะครับกิริซันนะครับสปอร์นะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเลือกเชียร์ไว้ด้วยนะครับกิริซันสปอร์นะครับ ฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับของสองทีมนี้นะครับถ้าเทียบกันดูต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างกิริซันสปอร์นะครับทำ ผลงานได้ดูมีทรงกว่านะครับ ทางด้านทีมเยือนที่ฟอร์มช่วงหลังนะครับดูแผ่วลงไปอยู่เยอะบวกกับ เกมนี้นะครับสภาพทีมภาพรวมของพวกเขานั้นนะครับ ก็ดูค่อนข้างดูพร้อมรบกว่าทางด้านทีมเยือนนะครับอยู่เยอะอีกเช่นเดียวกัน เกมนี้นะครับเชื่อว่ากิริซันสปอร์นะครับน่าจะเปิดบ้าน ลุ้นเก็บ3แต้มได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กิริซันสปอร์นะครับ ทีเด็ด ของเซียนเหลาเลยนะครับ ให้ไปทางนะครับกิริซันสปอร์นะครับคืนนี้นะครับชนะแน่นอนนะครับ เซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ